เอาเรื่องมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะบาสแม็กกี้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอางานวันนี้ยังไงฮะ episode
เออเป็น
เป็น
special
Special Episode
Special Episode ครับผม
ใช่ครับ
สำหรับ Johan North ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อมาจาก part แรก
ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นก็คือหลังจากที่คบกันเป็นยังไงอะไรยังไงก็คือ
ต่อความสัมพันธ์หลังจาก
ใช
คบกันเป็น่แฟนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นยังไง พี่โจมันเป็นยังไง ไอ้นอตมันเป็นยังไง ใช่
ใช
่
อ่ะถามพี่โจต่อสิพี่โจเป็นยังไง
พี่โจเป็นยังไงอ่ะ พี่โจก็เท่าที่ดู trailer กันมานะครับ ก็คือยอมหมด
เดี๋ยวหมดละ
ยอมหมดทุกอย่างแล้วครับ
ตอนเนี้ย จังหวะนี้
ใช่
นอตก็คุมหมด
อ่
นะ
พฤติกรรมแฟน
า เออ
พฤติกรรมแฟน
เหมือนเหมือนพี่โจจะกลัว
อ่า
อ่า
วันวันทีมงานวันนี้เป็นยังไงคะ
ทีมงานวันนี้เหรอครับ เห็นทุกคนบอกว่าเป็นทีมงานแต่ง
อ่า
ก็ต้องเขาต้องเชิญอ้าวหาย
อ้าวไปแล้ว
นะครับ ก็เป็นอ่างานแต่งพี่โจกับฮันกับน้องนอตนะครับผม
นอต ใช
ใช่
่
อ่ะเราเตรียมตัวยังไงงานแต่งต้องมีเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ก็ต้องรอดูครับ ต้องรอดูว่าเออในงานมันจะเป็นยังไง
รอดูรอดู
feel มันจะเป็นยังไง
ใช
อืม
เออ
แต่
่
เพราะ
เขาบอกซุ้มข้างล่างนี่คือหวานแบบหวานฉ่ำฉ่ำมาก
จริงเหรอครับ ยังไม่ได้ไปดูซุ้มเลย
ซุ้มอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
อ่า
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแวะไปดูครับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวบลงไป
ไปเก็บโปรเจกต์ อ่า
อ่า
อ่ะ spoil กันนิดนึงในฐานะเจ้าบ่าวเรามา
ครับ
อ่าเราต้องบอก
ในฐานะเจ้าบ่าวด้วยนะ
เออ
ในฐานะเจ้าบ่าวล่าสุด
ผมจะอยู่เป็นพี่โจฮัน
อันนี้เรียกว่าชีชง
ชีชง ชีชง
เออ
ยังไงมันความพิเศษมันจะเป็นยังไง
ความพิเศษเหรอครับ ก็คือจะเห็นมุมมองที่รับรองว่าไม่มีใครเคยได้เห็นโจฮันเป็นอย่างนี้แน่นอน
อืม
อาจจะเป็นโจฮันนี่
อ่
เ
เฮ้ย
า
ออ
ใจเย็นอย่าเพิ่งไปเผย
เอาอย่าเพิ่งไปเผยเขาเห็นหมดแล้วในเทใน
อ๋อเขาเห็นแล้ว
trailer teaser คือโจฮันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวฮันนี่
หงอ
อืม
ใช่ครับผมเออต้องลองต้องรอดูต้องรอดูว่าเป็นยังไงเพราะตัวเองยังไม่ได้ดูไม่เห็นเหมือนกันครับ
เลยนะหงอ อ่า
อ่าคือวันนี้หลังจากวันนี้ไปเรียกฮันนี่ได้เลย
อืม
ฮันนี่เลย
เฮ้ย
ใช่ไหม
ฮันนี่ฮันนี่
เออ
เออ
นอนล่ะนอนล่ะ
ก็จะเห็นเห็น
เห็นเลยเห็นเลยนะเห็นเลย
เช้าอยู่ ก็จะก็จะเห็นนอตอีกเวอร์ชันหนึ่งครับที่เอาง่ายๆคือทั้งนอตทั้งพี่โจฮัน
เออ
ก็คือจะเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่
อืมที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
เออเส้นเรื่องมันจะขยายมายังไงคะ special episode เนี่ย
จะขยายมายังไง คือต้องบอกว่ามันดำเนินต่อจากการเป็นแฟน คือมันมันอาจจะแบบ
อ่าครับ
บางทีมันอ่าในในเล่มอาจจะมี part หนึ่งกับ part สองใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้เขาเขียนมาอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ย
ใช่
ระหว่างที่แบบว่า
แก็บอะแก็บว่าง
gap ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่า
อ่า
ตรงเนี้ย special episode
นี่แหละ
แต่พอมันเป็นทีมงานแต่งอะทุกคนก็คาดหวังเนาะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครคาดหวังนะฮะ
ใครครับ
พวกคุณนี่แหละคาดหวัง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเราเอง
อ๋อเราเองเหรออ๋อเราครับ
เออแต่งงานแล้วมันต้องมีข้าวหงข้าวหออะไรอย่างเงี้ย
แม่ชีชงอีกแล้ว
ชีชงไม่หยุด
ชีชงไม่พักนะฮะ
ชีช่วยเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ก็จะเห็นก็จะเห็นใน trailer ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
ก็ เออ
ใช่เพราะว่ามันมีแค่สอง อี พี นะครับผมก็
ใช่
ก็เห็นใน trailer ไปก็ อี พี ครึ่งละ
อ่ะประมาณ
ใช่ คือจริงๆทั้งทั้งสองอี
หลักๆก็คือ
พี มี สิบห้านาที
ถูก
อ่าฮะ
เหรอเราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห
ข้ามไปหมดเลยเหรอ
เชื่อซะด้วย
นี่เราสิบห้านาทีก็ห้าแล้วนะ
ตามแล้วนะ
หลักๆก็คืออยากให้ไปดูใน
เออ
special นี่แหละครับ
ใช
เพราะว่ามันอ่ารวมกันมาสอง
่
อี พี
อืม
ซึ่งเนื้อหามันก็จะมีอยู่ในนั้นคือเต็มที่เลยก็คืออยากให้รอดู ถ้าเรา spoil ก็คือจะไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะ
ก็คือมันจะหมดแล้ว
ใช่
ใน trailer ก็คือใกล้แล้วครับผม
มันฟินมากเลยนะ
มันก็
ใครใครฟินนะ
ใครฟิน
พี่ก็ได้
พี่ก็ได้ ก็จะเห็นเลยคนชอบฉากขอแต่งงาน
ครับครับ
แล้วแบบว่ารู้รู้สึกว่า Johan North เขาสมหวังสักที
อ่า
อ่าแบบเห็นเห็นในตัวหนังสือหรือเห็นอะไรอย่างนี้
เขารอมานานเขารอมานาน
แล้วสุดท้ายพอมาเห็นในซีรีส์แล้วเขาก็เออฟินอ่ะฟินอย่างที่
อ่า
for for อะไรนะอะไรนะ for in เนาะไอ้ for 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 in เนาะ
พออินพออิน
เออ for in ฟิน
พออินฟิ น
for in
อันนั้นในซีรีส์แต่วันนี้ล่ะบนเวทีวันนี้ล่ะ
จอสระอินอะไรอะ
อะไรอ่ะ
บนเวทีวันนี้ล่ะจะมีความพิเศษอะไร
วันนี้เหรอครับ
มีขอแต่งงานบนเวทีไหม
บ้าง
อุ้ยอุ้ย
จำลองฉากแต่งขอแต่งงาน
อ๋อ
อ๋
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ชี้ชงกันไม่หยุด
อ
เออ
ชีชงยังไม่หยุด
เออ
เออ
มีมีคำถามอื่นไหมครับ
<laughs>
ไม่มีอ่ะ
อ๋อคำถามเดียวกันหมดเลยเหรอครับ
คำถามอื่นก็ถ้าถ้าเป็นคำถามอื่นก็คือ ถ้าไม่มีซีนต่อแต่งงานจะมีซีนเข้าหอไหม
อ่
เออ
เออ
า
อ่ะ
ให้โลกมันรู้
<laughs>
เออยังไงซิวันนี้มีอะไรบ้าง
รอดูในงานนะรอดูในงาน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
ใช่
คะ
อ่ะถามก่อนวันนี้จะมีกี่เพลง
วันนี้มีกี่เพลงอยากได้อยากฟังกี่เพลงครับ
สักร้อย
อุ้ย
สักร้อย
<laughs> ร้อยเลยเหรอ
เพิ่งทำได้สองเพลง ขอร้อยเลย
<laughs> สองเพลงนี่คอจะแตกแล้วเนี่ย
อ่าก็
อ่ะเตรียมอะไรอ่ะเตรียมอะไรไว้บ้างดีกว่าวันเนี้ยอ่ะ
ก็มีมีมีครับมีมีโชว์ ก็มีโชว์สุดพิเศษครับสำหรับทุกคน
เอ อ เออชีโช
ชี
ชีโชว์และ
ชี
โชว์
ชีอยากโชว์
โช
พิเศษใส่ไข่ไหมคะ
<laughs> ใส่ไข่สองฟองครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่า
พิเศษมากกว่าใส่ไข่มีอะไรอีก
เพิ่มหมูครับ
เพิ่มหมูเพิ่มหมู
เพิ่มหมูเพิ่มหมู
เพิ่มหมูด้วย
สงสัยกินราดหน้าเนี่ย
เอ
<laughs>
อและดูและดูหิว
<laughs> แล้วดูหิว
เออดูหิวนิดนึง ทีนี้แอบเห็นสร้อยสวยอะวันนี้ของน้องบาสอะ
อ้าวก็แน่นอนสิครับ
อืม ก็ธรรมดา
ยังไงซิ
ถ้าธรรมดา
เออธรรมดา
เออที่มาที่ไปยังไงนะ
คนเลือกเขาเลือกมาดี
เด้อ
ครับผม อะไรนะฮะสร้อย
ที่มาที่ไปยังไงสร้อย
เอาที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปอ๋อเป็นของขวัญวันเกิดครับ
สร้อยสร้อย อ่า
ที่พี่แม็กกี้ซื้อซื้อมาให้ครับ
ครับ
วะ
ยังไงคะยังไงคะยังไงต้องเป็นสร้อยเส้นนี้ต้องใส่วันนี้หรือต้องใส่ทุกวันหรือยังไง
อ๋ออันนี้เขาหยิบเรื่องมาใส่ครับให้เหมาะกับเหมาะสมเหมาะสมเออ
อ่าเรียกมาให้เหมาะสม
แล้วแล้วเราทำไมต้องแบบซื้อเส้นนี้ให้เขา
ผมรู้สึกว่าเข้ากับเขาดีครับรู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึกหน้าเขามันเด้งขึ้นมา
เฮ้ย
ใช่
ขนาดนั้นเลยมันมีความมันมีความหมายอย่างอื่นอีกไหมเมื่อกี้
ครับ ครับ ก็ความหมายว่าอะไรดี เออมันสวยอ่ะเออคือรู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเหมาะกับเออเส้นนี้
มันสวยอ่ะมันสวย
อืม
คือตอนไปเลือกรู้สึกว่า เห็นหน้าจริงๆพอดูดูแล้วอันเนี้ยแล้วมันไม่เหมือนใครแล้วมันเหลือเส้นเดียวก็เลยแบบว่าต้องเอา
เฮ้ยเหลือเส้นเดียว
มันมันมีความมูอยู่บ้างไหม
เส้นเดียว ฮะ
มันมีความมูอยู่ด้วยไหม
มีความมูไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเข้าไปครับ
เอา
อ่า
เฮ้
ว้า
ย
ไม่โดนไม่โดน
เอาไม่โดนนะ
เอาเป่าใหม่เป่าใหม่เป่าใหม่
โอ้ โห
ไม่โดนไม่โดน
<laughs> ชียัดเยียด
ชียัดเยียด
ไม่โดนเนาะเอาวันนี้เออ
ชีไม่สามแล้วชีไม่สาม
เออ
เออครับ
ก็เรียกว่าคือพอเห็นปุ๊บหน้าลอยมาเลย
หน้าเด้งขึ้นมาเลยใช
น้าบาสลอยมาเลย
เหมาะมากที่สุด
่แล้วพอเขาใส่แล้วก็เออสวยจริงๆ
สวยจริงๆ
เออ
ใช่ครับ
สวยกว่าตอนที่แบบอยู่เส้นสุดท้ายด้วย
ถูก
เออ
อุ้ย
อืมน้ำขิงต้องมา
อยู่ที่แม่แขวน
<laughs> อยู่ในไม้แขวนเออ
อยู่ที่แม่แขวน
อย่างเดียวอย่างเดียวเลยเหรอวันเกิดหรือมีอะไรพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้
เอาวันเอาวันเกิดก็ต้องมีเค้กมีเค้กครับผม
มีเค้กมีไปทานข้าว
ทานข้าวใช่
อ่าก็เรียกว่าพิเศษสุดๆเหมือนกัน
พิเศษสุดๆครับผม
อ่าฮะ happy ไหมคะ
happy สิครับ
เอ้ย
<laughs>
เอออ่ะ
ในซีรีส์
สาว
สาว
ในซีรีส์
สาววายกันพูดสาววาย
ซีรีส์เพิ่งปล่อยเพลงมา
ครับ
ใช่ครับเพิ่งปล่อยมาเมื่อคืนเลยเอ้ยเมื่อเมื่อเมื่อคืนไหม
อ่าเป็นไง
คืนก่อน
เมื่อคืนก่อน
ก่อน
ครับ จนตลอดกาลนะครับผม
อ่ะเพลงนี้เป็นไงเมื่อกี้
ถูกต้อง แม็กจนตลอดกาลเลยครับ
ไม่ไม่เส้นเดียวจนตลอดกาลเลยนะ
<laughs> จนตลอดกาลเลยครับ
อย่าจนเนี่ยไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี
เอาอย่าจนอ่ะโอเครวยตลอดกาลครับ
เอาเล่าเรื่องที่เล่าเรื่องเพลงเพลงนี้ก่อนยังไง
เพลงนี้เป็นเพลงเพลงรัก
ถูกต้อง
ที่ สื่อสารออกมาในมวลที่มีความแบบ หม่นนิดนึงเพราะว่าด้วยด้วยความรู้สึกของตัวละครของพี่โจฮันเขาก็รอมานาน
อืม
ด้วยตัวนอตก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่ดีขนาดนี้มามาดูแล
อืม
สำหรับผมมันเป็นเพลงรักที่หม่น มันรู้สึกเศร้าได้ แต่ก็เป็นเศร้าที่ยังยิ้มได้อะเออ ผมก็รู้สึกแบบนั้น
เออหูย เท่เลย
อ่าฟังอ่ะรู้สึกประมาณนี้
เท่เลย
อ่าตอนตอนตอนร้องหน้าใครลอยมา
ใช่ เอาก็ต้อง
นะพี่บอย
หน้าพี่สิ <laughs> ไม่แต่จริง
อ๋อเหรอเหรอ
ๆ นะ เวลาร้องแบบเออเพลง
มันจะเห็นหน้ามันจะเห็นฉากต่างๆ
ใช่จะเห็น ใช่มันจะเห็นเป็นฉากเห็นเป็นอะไร
ใช่
อืมสำหรับการสื่อสารออกมาจากทางเพลง
งั้นอารมณ์เพลงก็ไม่ยากเลยสิ
ใช่
ครับ
พอเห็นหน้าเขาอารมณ์เพลงก็ไม่ยากเลยสิ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากครับ
โมโหเลย
เออวันนี้ก็จะรัก <laughs> ไม่คือเอาจริงๆเพลงนี้พอพอตอนร้องเราร้องหลังจากที่ถ่าย
<laughs> จุดละ
special เสร็จแล้วเราก็จะเห็นแบบว่ามีฉากแต่งงานมีฉากมีชุดมินินี่อะไรอย่างนั้นแล้วเสร็จปุ๊บพอมันมีภาพเข้ามาในหัวมันก็อาจจะ
อืม
สื่อสารได้ง่ายกว่าถ้าเกิดไม่มีภาพเลยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ใช่
จริงๆพอเป็นพอเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยความแบบเขาเรียกอะไรอะความ express ความรู้สึกมันจะมากขึ้นไปกว่าเดิมไหมเวลาพอเราเป็นแฟนกันอะ หมายถึงในเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
รอรอประโยคนี้อยู่ <laughs> รอประโยคนี้อยู่ก็จริงๆพอพอเริ่มเป็นแฟนกันแล้วแล้วก็เอ่อมันมีฉากอย่างที่บอกว่ามันมีฉากแต่งงาน
เออ
ครับ
ภาพทุกอย่างมันจะชัดขึ้นมันจะเคลียร์ขึ้นแล้วพอเอ่อเราใส่อารมณ์เข้าไปในกับเพลงเพลงนี้มันก็เลยแบบมันจะ
อืม
flow ไป ไปเรื่อยเลยใช่คือส่วนตัวแม็กกับแม็กมองรู้สึกว่ามันเป็นเพลงแต่งงานที่ค่อนข้าง
อ่า
เอ่อโรแมนติกมากๆ
มันมีมันมีความหมายนะสำหรับผมว่าแบบ
ใช่ มันมีความหมายมีความโรแมนติกมีความหม่นอย่างที่บอก
อืมใช่ มันมีความหม่นมีความหมาย เพราะว่ากว่าจะรักกันได้อะมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันไม่ใช่ง่ายๆ ใช่
อืมเขารอมันนานคือหลาย ๆ อย่างมันเป็นมวลแบบ เออที่ทำให้รู้สึกประมาณนี้ครับ
อ่า
อืม
อืม
พอมันเป็นอะไรที่ปูทางไปสู่แบบซีรีส์คู่เรื่องถัดไปหรือเปล่า พอมันมีความแบบชัด
อุ้ยเลิกลักนะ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 
เออ
ไม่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 ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นของ Johan North
ใช่ใช่นี่เป็นของโจฮันนอร์ท
อ่ะแล้วซีรีส์คู่เรื่องถัดไปล่ะคะยังไงสิ
อันนี้ต้องถามอารอนนิวครับ
เอออารมณ์นี้บอกถามได้เลยวันนี้ถามได้เลย
ถามได้เลยให้แม็กกี้
เออถาม
เขา
บอก
ได้เลย
หมายถึงถามอารอนนิวได้เลยหรือเปล่า
ถามแม็กกี้
เมื่อกี้มาตอบได้เลย
แม็กกี้ตอบแม็กกี้บาสตอบได้เออ
งั้นงั้นเปลี่ยนไปเป็นพี่ก้อง
โอเคถามพี่ก้องเลยครับ
อ่า
อ่ะลองดูสิ
ได้ข่าวได้ได้ข่าวว่าเรื่องต่อไปเธอก็ใช้วิธีมูเหมือนกัน
ใช่คือคือ เออเราเราก็มูพอสมควรเลยเนาะ
โมนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> คือเราก็อยากรู้อยากได้เรื่องที่มันดีที่สุดแล้วก็แบบว่าเรื่องที่มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมาะสมก็เลยอ่ะเราเลือกกันมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ส่งให้ท่านได้ลองพิจารณาดู
เหมาะสมครับ
อ่าฮะ
อืมแสดงว่าเรื่องนี้คือเราเลือกกันเองเลย
ใช่ ก็ใช่ครับผมแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ถามเลยนะครับว่าเขาให้ปล่อยมาทำซีรีส์หรือเปล่า
ให้หรือเปล่า
อืม
อ่
อ่า
ใช่ตอนนี้กำลังติดติดต่ออยู่ครับ
า มีมีต้องมีสัญญาณอะไรยังไงมาไหมคะว่าเออได้แล้วเรื่องนี้นี่แหละ
อ่า
อืม
อะไรเงี้ย
ถ้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบมาบอกแอบมา
อ่
ได้
กระซิบบอกแอบมากระ
เดี๋ยวมาบอก
า
ซิบบอก
เดี๋ยวมาบอก
ส่งไปให้ท่านแล้วท่านยังไม่เคาะลงมาอีกเหรอ
ท่านยังไม่เคาะครับตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังเคาะกันอยู่ครับ
อ๋อ อ่า มันเป็นมันเป็นแบบไหนฮะในความในความรู้สึกถึงเลือกสองเรื่องนี้มาให้
มันมีมันเป็นโอ้ย
พี่พูดพูดพูดคือพูดปุ๊บรู้เลยพูดรู้เลย
เฮ้ย อ่า
มันมันต่างขั้วกันอยู่ครับ
มันต่างขั้วอยู่คือจะมีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าติด
มันต่างขั้วกัน
ติดติดแอคนิดนึงติดแอคนิดนึง
ว่า อ่ะ ว่ากัน
เออเออ
อ่
ว่ากัน
แล้วอีกเรื่องหนึ่งอาจจะสดใสหน่อย
า
อ่า
อ่า
ใจใจเรามีเอ็นเอียนไปทางแบบไหนไหมคะเออ
ใช่ไหมไหนเอออยากทัน
ซ้ายหรือขวาหรือยังไง
เออ
ชอบซ้ายชอบขวาครับได้โหวตหรือเปล่าได้โหวตกันหรือเปล่า
อืม
อ่
ตบตาเลยไม่ได้
เอ้ย
า
โหวต
มีคนโหวตมีคนโหวตโหวตซ้ายหรือโหวตขวาครับโหวตซ้าย
เฮ้ยบทซ้ายบทไปทางเดียวผม
นี่มีใครโหวตซ้ายโหวตขวามีใครโหวตขวาไหมนี่โหวตขวาโหวตขวา
ในบทขวา
อ่า
อ่า
ก็ คือ
ก็ไม่บอกอยู่ดี
เลือกมันเลือกไม่ได้จริงๆครับมัน
อ่ะ
ทำไมเราถึงไม่เล่นสองเรื่องไปเลย
เลือกไม่ได้จริง
เอ
อ่ะ
เออใช่จะได้จบจบ
อ
มันก็ได้อยู่นะ
ก็จริงนะฮะ
เออ
อืมเรื่องหนึ่งบอกพี่ก้องเรื่องหนึ่งบอกอรนิว
ๆเออ นายนายนายทุนครับนายทุนครับติด
เออ
เออ
ติดต่อได้ครับ
ดังได้ เออแล้วอย่างเราสองคนแบบอย่างเลือกไม่เหมือนกันแล้วเหตุผลที่เลือกไม่เหมือนกันคือแบบอะไร
เออ
คือจริงๆมันมีมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นสไตล์ที่แบบว่าสไตล์การเลือกเรื่องนะครับผมคือพอด้วยความที่
สไตล์
Johan North เนี่ยที่ทำมาแล้วอ่ะมันมีความแบบว่า มันยิ่งใหญ่มากอะสำหรับสำหรับพวกเราคือโจฮันนอร์ทคือยิ่งใหญ่มากก็เลยแบบว่าเราพยายามหาเรื่องที่
อืม ใช่
ต้อง
มันอืม
ยิ่งใหญ่ใกล้เคียง
ต้องต้องต้องดีอ่ะต้องดีใช่ครับผม
อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็สองเรื่องก็คือจริงๆแล้วเราทั้งสองคนก็ชอบนะครับ
ใช่ชอบทั้งสอง
แต่ว่า
มันมันเลยเลือกไม่ได้
พอให้เลือกเลือกสไตล์ออกมาอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกอยากฉีก
มันเลือกไม่ได้
เออ
อ่าอันนี้ก็
จะมีแบบเวฉีกเออ
อ่าไปฉีก
วิขมแน่นอนถ้างั้นเรื่องนั้น
ไม่ขมไม่ขม
ไม่ขมไม่ขม
อ่า
โอ้ย
เอ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ย
งั้นเลือกแล้วแหละเลือกแล้วแหละ
ผมว่าพอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
เลือกแล้วแหละเลือกแล้ว
พอก่อนรอเขาอนุมัติมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมพูดให้หมดทุกไมค์เลย
นี่ ใช่ใช่เดี๋ยว ได้
อ๋อ
มีต้องไปเป็นหมู่เพิ่มไหมถ้างั้น
ฮะ
ต้องไปมูเพิ่มไหม
ถ้าได้มาปุ๊บเดี๋ยวไปมูเพิ่มเลย
ถ้างั้นสองเรื่องก็ไม่ติดสองเรื่องก็ไม่ติดถ้ามาสอง
แก้บน
ถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ใหญ่อนุมัติครับผม
เรื่องก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดครับ
อ่าก็เรียกว่าพร้อมจับมือกันไป
ครับผม
ครับผม
อ่าฮะแล้วพร้อมจับมือกันขึ้นเวทีแบบร้องพงร้องเพลงอะไรด้วยกันไหมเพราะฝั่งนู้นเขาเป็นแบบ
เออนักร้องนักร้อง
เออสายร้องเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรายังไงดี
เอาเอาวันนี้เอาพูดให้ชัดก่อน
เมื่อกี้
ใหญ่มากเลยตอนเนี้ย
ใหญ่ทั้งคู่
<laughs> ใหญ่ทั้งคู่เลยตอนนี้
บอกเลยวันเนี้ย
เป็นไงบ้านบ้านไม่เคยคิดบ้างว่าอยากจะชวนเมื่อกี้ไป collab บ้างอะไรในการงานเพลงอะไร
ว้าย
แน่นอน
อย่าอย่าเลย
อ่า
ทางภาพเดี๋ยวไปทางภาพ
จริงๆจริงๆพี่แม็กเขามีสไตล์เพลงที่ชอบนะครับ
เฮ้ย
เออแต่แต่ขออนุญาตไม่บอกว่าเพลงอะไรเพราะ
เอออะไร
<laughs>
ว่าเผื่อวันหนึ่งพี่เขาจะทำเสิร์ฟอ่
เอ่ย
โอ้โห
า
ทำไมเรารู้ใจเขาขนาดนั้นเนี่ย
เอ้าเราคุยกันเสมอทุกเรื่องครับ
คุยกันคุยกัน
คุยกันคุยกันตลอดเวลาเออไม่ถ้าเผื่อเราแบบว่าแบบชอบร้องเพลงแล้วจะได้แบบไปดูคอนเสิร์ตกับเขาไปเขาเป็นสายนักร้องเต็มที่
โอ้โห ไปดูได้อุ้ย
เฮ้ย
ไปดูได้ครับไปดูได้แต่
เดี๋ยวเราต้องร้องเพลงด้วย
อ๋ออ๋อจริงเหรอ save เสียงก่อน save เสียง
save เสียง
เสียเสียเหรอ
โอเค ไปดูได้ครับผมก็ส่วนเรื่องเพลงก็ไม่ถนัดไม่ถนัดจริงๆไม่ถนัดจริง
ไม่ถนัดแต่ว่าทำได้ดีขึ้นในทุกๆครั้งนะครับ
เออใช่
ๆแหม
สำหรับ เพลงตั้งแต่ Love is Everywhere
เออ
อ่า
มาแรงดึงดูด
อ่า
มาเพลงจนตลอดกาลผมเห็นแบบพัฒนาว้าย
พัฒนาการ
พัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับพี่แม็กซ์มากๆครับ
<laughs> ว้า
อ่า
อ้าว
ชี้ชมชี้ชม
จริง ขึ้นก่อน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 
ชี้ชม
ชี้ชมชี้อวยชี้อ่วย
ใช ใช่ไม่ไม่พูดพูดความจริงครับพูดความจริง
ว่าย่อกันขนาดนี้
เออ
ครับ ได้ยินเสียงที่ดีขึ้นเสมอครับ
ดูดิเสียงเป็นไงแล้วอะ
ว่าแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตอนนี้ความพัฒนาเรื่องเรื่องเพลงของพี่ที่เขาไปถึงไหนแล้ว น่าจะสักเท่าไหร่ดี
โอ้ย เต็มสิบน่าจะประมาณสี่
อืม
บาสให้เท่าไหร่ดี
บัสอะไรเนี่ย
อย่าให้เยอะ
เฮ้ยพวกเหรอ
อ๋อ
โอ้ยอย่าแยมอีกหลังนั่นสิ
หกอ่ะหกหก
อ่า
ให้หกให้หกเลยเหรอ
กำลังมาแล้วไงกำลังมาแล้ว
อืม หกเยอะไป
เซนกำลังมาแล้ว
หกเยอะไป
เกินครึ่งมาแล้วเกินครึ่งมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ครับ
มีแวว
มีแววด้วย
อ่ะ
ครับ
หลังจากนี้
กับกระแสกับกระแส
ครับ
ที่มันมาแรงขึ้นตลอดเวลาเลยเป็นไงบ้างเมื่อกี้กับบาส
ก็
กระแสจากแฟนคลับ
อันนี้ต้องต้องขอบคุณแฟนคลับครับผมเพราะว่าแฟนคลับแบบว่าคอยสนับสนุนพวกเราตลอดจริงๆนะครับผมไม่ว่าแบบว่าจะทำอะไรงานเดี่ยวงานคู่เขาเคยแบบพร้อมสนับสนุนตลอดเวลาจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านจริงๆนะครับผมแล้วก็กระแสมันเกิดได้เพราะว่าแฟนคลับไม่ใช่เพราะว่าเรา
ครับผม ครับ ใช่
ใช่เพราะอันนี้ก็ต้อง
พวกเรามีหน้าที่แค่ตั้งใจทำงาน แล้วก็ตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ใช่
ให้ทุกคนได้แบบชิมกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเครดิตให้แฟนคลับหมดเลยครับ
ใช่
เคยคิดภาพแบบ Johan North จะมาถึงวันขนาดนี้วะ
วันนี้
โหวันแรกที่เราคุยกันคือแบบ
ไม่ ไม่ใช่เรื่องนี้เลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทรงนี้เลยอ่ะ
เรื่องคนละเรื่องเลยครับ
เออ
คนละม้วนเลย
จับมือเล่นเกมก็พอแล้ว
ใช่แบบคือคุยกันว่า เออจริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้แบบมีกระแสขึ้นมาหรืออะไร เราก็ยังเป็นพี่น้องเล่นเกมได้มิตรภาพที่ดีได้ได้เจอโอ้โหเอาจริงๆนักแสดง
ได้มิตรภาพที่ดีโอ้โห
Forever You ทุกคนน่ารักมากทุกคน
นะมากๆใช่ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าจริง ๆ เราได้มิตรภาพแล้วนี่
อืม
อืมมันโอเคแล้วอะไรเงี้ย
หลายคนชุด
แต่ แต่ก็มาถึงจุดที่แบบว่าเริ่มมองเห็นสิ่งของเป็นหน้ากันละกันแล้วอะไรเงี้ย
อุ๊ย
ใช่ไหมจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อืม
ชีวนชีวน
ชีว
ชีวน
คือบางอย่างเนี่ยผมเห็นหน้าเงินก็โผล่มาเหมือนกัน
อ่า
เอ อ
ไม่ใช่แค่นอตคนเดียว
จริง
อ่า
หน้าหน้าเงินก็โผล่มาเหมือนกันเออ
เห็นอะไรอ่ะ
เออ
เห็น
เห็นอะไรหน้าเงินโผล่มา
ผมเชื่อไหมว่าผมไปอเมริกาผมซื้อของที่แย่ที่สุดในอเมริกามาให้เขา
อ่า อ๋อแต่คนรักเขามากเหมือนกันนะเออ
ตั้งใจ
ตั้งใจด้วย
คืออันเนี้ยผมไม่ชอบกินที่สุดผมไปซื้อมาให้เขา
อ่
อ่า
หน้าเขาเด้งขึ้นมาเลย
า
อ่า
อ่ะเราซื้ออะไรให้บาสอ่ะ
นะเดี๋ยวรอดู
ไปอเมริกา
เออ
จะให้กันบนเวทีเหรอ
<laughs> ฮะไม่ใช่
รอเห็นบอกรอดูเห็นบอกรอดูเออ
<laughs> อืม
อ่ะโอเคนะงั้นนะ
ฝากเลยค่ะค่ะฝาก
ฝากเลยฝากหน่อยครับงานวันนี้
ครับ ก็ฝาก Johan North Special ด้วยนะครับผมมีทั้งหมดทั้งหมดสอง อี พีนะครับผม
ถูกต้องครับ
อ่าจะได้เห็นเรื่องราวของ อ่าหลังจากที่
คบกัน
พี่โจฮันกับนอตคบกันอ่าฝากด้วยนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ฝากแม็กกี้บาร์ครับผม
พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อยังไงก็อยากให้ enjoy กับวันนี้มากๆนะครับผมแล้วก็เจอกันนะครับ
ครับผม ไว้เจอกันครับมีความสุขมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บาบาจะเรียกแบบโจฮันนี่อะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
เออ
ก็ต้องรอดูว่าวันนี้มันออกมาใน
เอาตรงนี้พวกพี่จะ
รูปแบบไหน
เออ
ไม่ได้ยินหรออะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมต้องต้องรอดูก่อนว่าเป็นโจฮันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
นั่นผมก็ต้องรอดูครับ
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยเห็นใช่
อ่า
อ่า
เพราะเรายังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วจะมีใครร้องนำไหม
ดูพร้อมกันครับ
หืม
ร้องนำอ่ะ
ร้องนำเลยเหรอ
ให้ร้องฮือฮือนำอ่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อ
จริงป่ะ
ไม่มี
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้
เออ
ไม่มีไม่มี
โอเค
ไม่มีแน่นอน
ได้ค่ะ
<laughs>
อ่ะ insert ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ